สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหลโดนจอนะวันนี้วันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ 5:42 น.นะฮะก็เช้าตู่นะครับวันนี้นะฮะมา โอเคครับนะฮะวันนี้เราจะเล่นนะครับนะฮะด้วยเทคนิคการอ่านเค้าไพ่ทั้ง 9 รูปแบบนะครับก็เป็นสไตล์ของผมนะครับนะฮะก็นะครับเราจะอ่านเค้าไพ่อยู่ 3 ตัวนะครับเค้าไพ่หลักเค้าไพ่โป่งเค้าไพ่ทึบเค้าไพ่ขีดนะครับอ่ะตาแรกขออนุญาตไปไหนดีวะ อ่ะขอไปแดงก่อนแล้วกันนะ งบ100นะครับนะฮะ เป็นทุนที่เล่นยากที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าโอกาสสู้นะครับมันแทบจะน้อยที่สุดแล้วนะครับน้อยสุดแล้วต่ำกว่า100ใบนี้เล่นยากสุดๆแล้วนะครับ ไม้แรกนี้ผมต้องเสี่ยงดวงนะผมจะแบ่งทบเป็น2ไม้3ไม้ไม่ได้นะครับต้องวัดดวงกันไปนะฮะ โอเคมาครับ7แต้มครับผมอะ สวยงามครับโอเคนะครับอ่ะก็ใช้เทคนิคการอ่านเค้าไพ่นะครับ3เกอร์นะครับแล้วก็เค้าไพ่หลักนะครับเหมือนกับทางข้อสอบนะครับผมจะอ่านทั้ง3ตัวนี้นะครับแล้วดูความน่าจะเป็นนะครับว่าตัวไหนมีโอกาสได้มากกว่ากันนะครับแล้วก็จะเดินเงินประมาณ2ไม้ถึง3ไม้นะครับถ้าเราเดินเงินมากกว่านี้นะครับเราจะได้กำไรน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเดิน 2-3 ไม้นะครับเราสามารถทำจากทุนน้อยๆไปเยอะๆได้นะครับนะฮะโอเคลุยกันครับผม ไม้ที่เก็บกำไรคือไม้2กับไม้3นี่แหละเพราะว่าเราจะเทนะครับนะฮะ all in ไปน้ำเงินนะตอนนี้เป็น2ตัดนะครับแดง2น้ำเงิน1แล้วก็แดง2ไปน้ำเงิน100ครับแบ่งไปเบาๆก่อนนะครับนะฮะมาลุ้นกัน โอ้ย ชึบ โอ้ยบอดสนิท นี่แหละครับ ทุน100มันเล่นยากจัดๆเลยนะ คือช่วงแรกอะเล่นยังไงก็ได้นะให้ถูก2ไม้ติดนะ ถ้าผิด2ไม้ติดหรือไม้ดิ่งนะผิดไม้เดียวนี้คือจบเลยนะครับต้องฝากเพิ่มนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบอยากเล่นแบบประหยัดจริงๆนะก็ไม้แรก50นะฮะไม้2ก็50นะโอกาสก็จะมีอยู่2ครั้งนะครับอ่ะไปน้ำเงินตานี้ครับ ห้องนี้แดงออกไม่เกิน3ตัดนะครับแต่ว่ามันหลุด4ตัดมาตัว1นะไปน้ำเงินครับ97 บาทโอ้ย ขาดทุน เสียค่าตงไปนะฮะ3 บาทตอนนี้ มาลุ้นกันครับคนดู เรายืน6ครับเราเหลือแต้มเดียวพระเจ้า โอ้โหดมยาดมไหมเนี่ย โอ้โห2โอ้เกินปุยมุยโอ้โหเหรอ เชี่ย ช่วงแรกนี่เล่นยากที่สุดแล้วทุน100นะผมบอกเลยนะครับผมบอกเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าทุน100เล่นยากที่สุดแล้วปั้นขึ้นยากมากๆนะครับกว่าจะพ้น500บางทีเป็น10กว่ารอบ ยังไม่เกิน500ก็มีนะฮะ โอเค ขอไปแดงแล้วกันนะเขาไพ่ทึบนะครับเป็นน้ำเงิน2แดงตัด1น้ำเงิน2แล้วก็น่าจะทึบแดงนะตาต่อไปนะไปครับ100ยังไม่เทนะผม ต้องปั้นให้ได้ก่อนนะตอนนี้ ซึบหน้า9สวยเราโอ้มันป๊อก8ขอมา พึบเรียบร้อยโดนแดก โอ้ยเกินปุยมุย โหคนดูมันตึงว่ะ โอ้โห my god เขาไพ่ตัดหมดเลยครับสวย1ตาตัด1ตา จริงๆต้องไปแดงนะตาต่อไปนะถ้าเขาไพ่หลักนะ แต่ผม ขอไปน้ำเงินนะ ตัดเขาไพ่หลักไปนะครับน้ำเงิน94โอ้โหเล่นยากชิบหายเลย ปั้นยากมากครับตอนนี้ฮะ ปั้นยากมากปั้นยากมาก โคตรจะตึงด้วยนะวันนี้นะ โคตรจะตึงด้วยตอนนี้นะ <laughs> เอ้ย9สวยครับผมฮะ มาว่ะ ขอหน่อยเถอะนะขอหน่อยเถอะ จะเล่นรอบนี้ไม่น่ารอดเลยดูทรงเลย ถูกบีสลับกันอยู่นะ ไม่น่ารอดนะดูทรงละ ผมขอตัดเซียนแล้วกันนะ ขอไปน้ำเงินครับตาต่อไปจริงมันต้องเป็น3ตัดนะ แต่ผมแม่งเล่นตามเขาไพ่แล้วไม่เข้าอ่ะห้องนี้นะไป100ครับไม่เข้าย้ายห้องนะ88 บาทไม่เข้าเหลือ88นะคนดู โอ้โหเกินไป มาขอบ พึบเอ็ดโอ้โห4จบแล้ว ได้ย้ายห้องจบแล้ว9หลังโอ้โห เอาอะ ขึ้นมา200แล้วครับผม288แล้วนะ เอาว่ะ เอาว่ะ ตอนนี้ผมต้องเล่นอ่านตัดเขาไพ่นะ ตาต่อไปคนจะแห่มาเล่นน้ำเงินกันแต่ผมจะขอเอาไปแดงนะ ขอตัดเซียนนะครับต้องอ่านเขาไพ่แบบตัดเซียนก่อนตอนนี้ โหน้ำเงินก็น่ามานะแต่อ่ะตัดเซียนอยู่แล้วนะไปที่สุดครับออินไปไม้นี้ ไม่เข้าฝากเพิ่ม ถ้าเข้าก็จะเป็นประมาณ500นะ มาวัดใจกันไปครับนะใจซื้อใจกันไป ต้องตัดเซียนนะดอกนี้นะครับถ้าไม่เข้าผมก็ โทษตัวเองแล้วนะไม่ตามมังกรนะครับแต่ใครไปตามว่าเขาไพ่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะ พึบป๊อกแปะไปเลยสิครับโอ้โหเสียดายไม่มีทุนลงคู่นะ คู่9มาครับโอ้โหน้องเสียดาย เขาไปทึบเป็นทางลาดขึ้นลงนะครับเขาไปขีดเป็นปิงปอง ขอตามเขาไพ่ทึบดีกว่านะทางลาดขึ้นลงนะ ครับนะน้ำเงิน3แดง2น้ำเงิน1แล้วก็จะไหลเป็นปิงปองไปทึบแดงถ้าเราเจอคอไพ่นะเราจะได้ไม้ติดกันนะครับเราจะถูกติดกันได้เว้ย มาจัดไปครับ100ครับไม้แรกเบาๆก่อน <laughs> โอ้ยโคตรตึงวันนี้นะผมจะแบ่งเป็นไม้2ไม้3ไม้ละนะครับมาลุ้นกัน เราหน้า8เราเหลือโอ้จบแล้ว <sighs> คนดูแม่งเหมือนโดนแกล้งว่ะ วันนี้เขาห้องนี้เขาไพ่หลักนะครับไม่น่าเล่นเลยนะสวยแป๊บเดียวตัดสวยแป๊บเดียวตัด แล้วเขาไพ่ทึบไม่ไหลด้วยเขาไพ่ขีดมันไหลครับปิงปิงปอง ตามเขาไพ่ขีดดูสักครั้งแล้วกันนะ เยี่ยมจะไหลหรือเปล่าเนี่ย ขีดน้ำเงินนะอยู่ที่ BR นะครับไปที่แดงนะครับ100นะครับเบาๆไปก่อนลูก นะเล่นยากเหลือเกินนะ เล่นยากเหลือเกินตึงยิบหาย ทุนน้อยๆนะครับเวลาปั้นนะครับถ้าเราแบบหลุดไม่เกิน 2-3 ไม้เว้ยเราจะได้กำไรเยอะจริงๆนะครับถ้าทำได้นะอดทนครับนะไม่ใช่ว่าเล่นตาแรกแล้วได้เลยนะนานๆทีอาจจะฟุกตาแรกแล้วได้เลยนะครับแต่มันต้องขยันขยันนะครับนะต้องรอจังหวะที่มันแบบหลุดไม่เกิน3ไม้แล้วไม้3เนี่ยเป็นไม้3ไม้2เนี่ยเป็นตัวทำกำไรครับเมื่อเราแบบ ว่านะครับขึ้นไม้2หรือไม้3เราเทเทเทนะครับพอเราปั้นจากน้อยๆไปเยอะเว้ยหลังๆมาถ้าเข้านะครับหลุดไม่เกิน3ไม้เราจะได้เยอะมากนะฮะ อ่ะเมื่อกี้เสียนี่ครับ ขอใบแดงแล้วกันครับให้ขีดไม่เกิน2ตัดนะครับ แม่งพอตามเขาให้ขีดเขาให้ขีดก็ตัดนะ เกินไปไหมนะ ไอออินไปครับนะไม้3แล้วนะตอนนี้ขึ้นไม้3แล้วเห็นไหม ผิดไป2ไม้ติดเลยครับวันนี้ขึ้นไม้3มาลุ้นกัน ถ้าได้ผมจะได้ประมาณ700ถึง700ไหมเนี่ยน่าจะถึงอยู่นะ โอ้โหมาเสียได้ไม่ลงครับ จบไหมนี่โอ้ยมาเฉยผมคิดว่าผีจะเข้านะ3มาเฉยครับแต่เสียดายนะไม่มีทุนลงคู่นะครับว่าเป็นขึ้นไม้3แล้วไง เป็นไม้เทเลยครับไม้ออิน โอเค โอ้โหเขาไพ่โป่งยาวครับ มังกรเกือบไม่ได้สังเกตนะตัวโมเดลตามเขาไพ่หลักเขาไพ่ขีดนะเขาไพ่ทึบ อ่ะขอตามมังกรดูนะสักตานะครับ โป่งน้ำเงินอยู่ที่ PR ครับไปน้ำเงินครับเทแม่งเลยโมโหแล้ว หัวร้อนเลยนะครับ จริงๆถ้าไม้ไหนเรามั่นใจเราก็ใส่ไปเลยครับถ้าเสียผมไม่ได้เสีย700นะผมเสีย100เดียวนะเพราะว่าผมมาด้วยทุน100อันนี้คือการเล่นแบบเอากำไรเบิ้ลตอนไม้มั่นใจครับยืน7สวยๆเรียบร้อย6ไป แดง6ไป สวยงามครับ ไพ่หมดแล้วด้วยนะเปลี่ยนห้องนะครับนะก็แบบที่ผมบอกนะทุน100เนี่ยมันทุนที่เล่นยากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ปั้นยากที่สุดแล้วนะครับเราพยายามแบ่งให้ได้3ไม้นะครับนะฮะทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่เวลากำไรมันจะได้กำไรเยอะนะครับพอทบขึ้นไม้2ไม้3หรือไม้ที่เรามั่นใจจริงๆนะครับนะอันนี้คือเรื่องจริงนะ พอเราปั้นจากทุนน้อยไปหลักพันนี้มันจะไหลแน่นอนนะครับถ้าทำได้นะทีนี้มันจะเกิดความตื่นเต้นนี่แหละนะโอเค507ปิงปองยาวว่ะดูก่อน ดูตานี้ก่อนดูตานี้ก่อนแต่ว่าแดงหน้าไปนะตัดไปแดงดีกว่าไป พึบไปเลย ตัดไปแดงเลย ทำไมถึงตัดไปแดงครับเพราะว่าเขาไพ่3เกอร์ดูดิ นะครับ มันขึ้นมาขนาดนี้แล้ว มันน่าจะตัดแล้วนะเขาไปขีดเขาไพ่ทึบเขาไปโป่งมันยาวเกินไปแล้วไม่เข้าก็หมาเป็นหมาบอกเลย7โอ้โหชน อู้แต้มเดียวจบแล้วโอ้ยไม่ตามปิงปองวะเอ้ย8หลัง โอ้โหดอกนี้โคตรฟุก อย่าหาทำตามนะครับ ดอกนี้โคตรฟุกจริงๆแล้วนะครับถ้าเปลี่ยนห้องมานะครับควรเล่นไม้ละ100 200ก็พอนะเปลี่ยนห้องครับเขาให้ตัดครับ โอ้ตัดสินใจ แทงสวนเขาไพ่หลัก นะครับเขาไพ่ทุกตัวเลยนะเพราะว่ามันสวยเกินไปแล้วนะครับแบบเช่นเขาไพ่ต่างๆนะมันแบบ มันเป็นมังกรหมดแล้ว นะฮะจน6เกิน6ตาติดแล้วผมตัดแม่งเลยนะ ตอนนี้ไปแดงนะครับสักประมาณ500นะครับตอนนี้มีงบละลงเสมอคู่โบนัสด้วยจัดไปครับ อย่าง50นะไปแดงครับตานี้ เล่นตาเขาไปขีดนะ ขีดตอนนี้4ตัดนะมันเป็นแบบขีดคู่ครับผมเสมอมาได้เสมออีก เขาไพ่สีสวยเสมอย่อมมาจำไว้ครับ นะเขาไพ่สีสวยเสมอย่อมมานะฮะเปลี่ยนห้องนะครับ เสมอมาผมเปลี่ยนห้องเลยนะครับ ตึงตึง 3,000 ละ101นะจริงๆได้แค่นี้ก็ควรหยุดนะครับนะคือมาได้สุดแล้วนะ อ่ะไปที่แดงครับฐานนี้นะครับตัดเข้าไพ่ โคตรดื้อเลยผมนะวันนี้ <laughs> เพราะว่าถ้าออกแดงปุ๊บแดงมันจะไหลไงนะอันนี้เขาไพ่ลูกลอยนะครับออกสีไหน ตาต่อไปเล่นสีนั้นนะมาลุ้นกัน โอ้โหเรา2เงิน3พึบโหยืน6จบแล้วผมว่าโดนแน่ๆโดนแน่ๆว่าแล้ว ให้ทรงแบบนี้นะ ไอ้เหี้ยมันจะปฏิหารทุกไม้ไม่เป็นไปไม่ได้จริงๆนะ ไอ้เหี้ยจะมาใบ3ตบ6 7 8 9แต้มไม่ได้นะเนี่ยเกินปุยมุ้ย เขาไปขีดยาวสวยว่ะ ขีดมันเป็น ปิงปอง เทแม่งเลยมานี้ไป PR ครับนะ ขีดแดงอยู่ที่ PR นะครับก็คือไปน้ำเงินนะคือผู้เล่นนั่นเอง อ่ะ all in ไปนะครับ2046มา ดูกัน มีได้มีเสียนะครับเสียก็ ฝากเพิ่มนะ9ครับขอบมา พึบเรียบร้อยอย่าเสมอ เรียบร้อยครับโอเควันนี้หลุด2ไม้ติดอยู่ประมาณ2รอบใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ขีดกับเขาไพ่หลักเป็น เขาไพ่หลักเป็นปิงปองคู่เขาไพ่ขีดเป็นปิงปองยาวๆเขาไพ่ทึบก็เป็นปิงปอง โอ้ตานี้ ขอตามเขาไพ่หลักแล้วกันนะปิงปองคู่สวยเหลือเกินผมชอบนะ ไปแดงนะ เขาไพ่ขีดก็สวย แต่ว่าเบาๆก่อนแล้วกันนะครับนะเผื่อมันตัดนะเพราะว่าวันนี้นี่มันตัดบ่อยเหลือเกินนะ ไปสัก1,100แล้วกันเพิ่มไปนะไป นะครับเสียงท้อแท้ผมว่าผมเสียไม้นี้เนี่ยเพราะว่าเขาไพ่มันสวยๆไม่ค่อยออกติดๆกันนะ มันจะไหลหรือเปล่าห้องนี้หน้าเก้าอย่างนี้โอ้โหมาว่ะ เชี่ยทำไมไม่เทวะ นะ พอออกผลมาก็โอ้โหเสียดายนะครับแล้วตาต่อไปทุกคนจะเทนะ ไม่ดีอย่าหาทำนะครับ <laughs> นะอย่าหาทำนะโอเค ปิงปองคู่ก่อนนะไปแดงตานี้นะครับ ไปแดงนะสัก800แล้วกันนะครับ เสมอไม่ทันนะช่างมันครับเสมอไม่ทันช่างมัน ปิงปองคู่จัดไปก่อนนะครับไหลๆอย่างเงี้ยผมชอบนะ ผมชอบแล้วแต่จังหวะนะบางทีผมก็ตัดนะครับ แต่ช่วงจริงนะ โอ้โหน้ำเงินยืน7เราโอ้โหเรียบร้อย6โอ้โหคุณคนดูมันตัดแล้วว่ะ มันตัดแล้วว่ะ ย้ายห้องดีกว่าเขาให้ตัดย้ายห้องดีกว่า ดูผัดแป๊บหนึ่ง ไปต่อหรือพอแค่นี้วะเนี่ย โหเขาให้ขีดทางลาดขึ้นลงครับ ไปขีดน้ำเงินครับขีดน้ำเงินอยู่ที่ BR ครับไปแดงครับตานี้ 1,000 นะครับ 1,000 เห็นไหมครับเขาให้ขีดนะครับเป็นทางลาดขึ้นลงนะแดง4น้ำเงิน3แดง2แล้วผมว่าน่าจะขีดน้ำเงินนะมาลุ้นกัน5ครับเราหน้า5เรา8ไปเลยดิครับนั่นนอน เอาว่าเขาไปทางลาดขึ้นลงครับ สวยว่ะ โอ้โหดูดีครับเป็นขั้นบันไดครับเป็นทางลาดขึ้นลงนะแล้วมันจะไหลเป็น ปิงปองนะครับ ขีดแดงแต่ต่อไปอยู่ที่ B arc นะครับก็คือเจ้ามือนะเราจะไปที่สีแดงนะครับ ปั้นมา 5,000 แล้วคนดู เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ นะ ผมจะไปที่ขีดแดงนะขีดแดงอยู่ที่ BR ครับไปสัก 1,000 ก่อนนะครับเสมอแล้วก็โบนัสอย่างละ100ครับไป เล่นเบาๆนะครับ แบ่งพยายามแบ่งเป็นไม้2ไม้ไม้ไหนที่เราจะมั่นใจจริงเราจะเทจริงนะครับต้องยอมรับผลชะตากรรมไม่ได้นะครับโอ้โหมัน8นะครับเรา8ชนอีกแล้วชนอีกแล้วเอาแล้วเอาเรื่องแล้ว เอาเรื่องแล้วนอน เอาเรื่องแล้วห้องนี้คู่นี้ห้องนี้คู่ออกบ่อยด้วยนะ เอาแล้วเสมอมาเสมอก็มาว่ะ มาทางลาดขึ้นลงครับ ไปขีดแดงต่อนะขีดแดงที่ BR นะครับไปที่ แดงต่อนะตอนนี้ผมเอาไปเล่นนะ800นะครับ แล้วก็ เสมอลงไหมวะไม่ลงดีกว่านะ ไม่ค่อยมาแล้วนะ ไปลุยกัน มันออกติดกันเยอะเกินไปละคู่กับเสมอนะครับอันนี้ก็ปล่อยไป800เบาๆครับ เพื่อโอ้โหหน้า9 7ไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> โอ้ยบ่ให้ลุ้นเลย โอ้โคตรตึงเลยคนดูไม่ให้ลุ้นเลยนะ เนี่ย เปลี่ยนห้องนะครับนะ ผมรู้สึกว่ามันจะดูดเงินคืนละผมเปลี่ยนห้องก่อน ห้องนี้สวยนะ512นะครับ dealer นะสวยนะ <laughs> เปล่าครับเข้าไพ่ครับผมเข้าไพ่ ไปแดงครับห้องนี้เป็น2ตัดครับอู้แต่น้ำเงินก็น่ามานะ แต่แดงก็น่ามานะ ไปแดงสักประมาณ เอาอินไป โอ้ย 4,000 แล้วจะลงเสมอคู่นะ ผมไม่ดีกว่าผมเทหมดดีกว่า เสียดายเงินถ้าไม่เข้านะครับคู่โบนัสเสมอเนี่ย เรายืน6เรายืน6ยา เสมอ ย้ายครับ โอ้ยไพ่เยอะแยะจั่วอะไรมาครับเนี่ย โอ้เกินปุยมุ้ย โอ้ห้องนี้ว่าไงปิงปองเหรอ ห้องนี้เปลี่ยน dealer ด้วยนะย้ายครับเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง507ก็น่าสนนะ507ก็น่าสน เขาไปขีดเป็นปิงปอง
东0.77 点
เขาไปโป่งมีโอกาสเป็นทางลาดขึ้นลงฮะ เขาไพ่หลักแดงยาว โอ้เกินปุยมุ้ย เดี๋ยวขอตามเข้าไปขีดดูก่อนนะ
开局请下。
วัดใจกันไป ขีดแดงอยู่ที่ P arc นะครับน่าจะเป็น ปิงปองนะครับ ไป ออินไปครับนะฮะเมื่อกี้ชิป100นะไม่เอานะ มาลุยกันครับวัดใจไปใจต้องถึง นะครับใจต้องถึง ไม่ได้เสีย 5,000 นะคนดูเสีย100เดียวนะ นะไม่ได้เสียหมด 5,000 นะถ้าไม่เข้า แดง6เอ้ยน้ำเงิน6ครับแดง3พึบ โอ้ยตึงๆครับนอนๆ 10,000 เอาวะ ผมเล่นไปด้วยพากไปด้วยนะครับโอ้ เหนื่อยมากกดเอฟเฟกต์อีก บางทีผมจะชอบลงช่วงวินาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่าพูดเยอะนะครับ นะพูดเยอะแล้วแบบบางทีลงไม่ทันนะ บางทีแบบเบอร์ด้วยนะ โอ้โหเสียงผมก็เริ่มหายแล้วตอนนี้นะ อ่ะไปแดงครับขีดยาวๆไป นะ 3,000 เสมอ300คู่300โบนัส300จัดไป นะครับโอ้ลงไม่ทันโอ้ยเข้าไปเนี่ย ถ้าตัดก็โชคดีไปวะกู พึบน้ำเงิน6ครับแดง4เฮ้ยอย่ารู้ว่าโชคดี โชคดีอีกแล้ว ไอ้เหี้ยโชคดีอีกแล้วไอ้เหี้ยรอบนี้โชคดีมากนะ รอบนี้หมานจังวะ เขาไปขีดตัดละเขาไปหลักมันเป็น3ตัด เล่นต่อหรือย้ายห้องดีวะ แต่จริงผมอยากเปลี่ยนห้องแล้วนะ เพราะว่าเขาไพ่ขีดมันตัดนะครับ ย้ายห้องดีกว่า เหนื่อยใจเด้ ห้องเดิมนี่แหละไป เหนื่อยใจเด้ห้องเดิมนี่แหละไป มาดูไพ่ก่อน เมื่อกี้ถอนหายใจจนได้กลับเข้ามาห้องเดิมนะเสียดาย นั่นไงคนดู น้ำเงินไหล เชี่ยอะไรครับเนี่ยน้ำเงินไหลเฉย เอาแล้วเอาแล้ว น้ำเงินไหลเหรอ เขาไพ่ทึบ กับเขาไพ่ โป่งจะเป็นปิงปองคู่ถ้าไปแดงนะ ผมขอเลือก เขาไพ่โป่งกับเขาไพ่ทึบแล้วกันนะไปที่ BR นะครับ 10K จัดปุย นะฮะจัดปุย เกินปุยมุย อ่ะไม่เข้าก็เหลือเท่าทุนน่ะ กำไร84 บาทเอาดิเอาดิ ไม่เข้าก็กำไร84 บาทมาดิ หน้า9ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิโอ้โห โอ้ยเกินไปไหมเอี้ย2แต้มขอสัก2แต้มโอ้ยเสมอ เกินปุยมุย โอ้ยเสมอโคตรเยอะเลยวันนี้พอดีกว่านะครับนะเลิกเล่นนะครับ ก็เล่นมาเกือบ20นาทีนะโอ้20กว่านาทีเลยนะ แต่ประมาณ30ปลายๆนะครับนะโอเค นะครับเลิกเล่นนะครับอ่ะโอเคผมเอปริญญานะครับเพื่อนๆคนไหนอยาก add เพื่อนผมมาใน Facebook ก็ add มาได้นะที่เอปริญญานะครับนะฮะวันนี้ก็ขอลาท่านไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับนะฮะสวัสดีครับ